กันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ทางด้านของยามาฮ่าลีกวันนั้นกำลังสนุกเลยทีเดียววันนี้นะคะก็มีทางด้านของสโมสรปตทระยองมาฝากกันไปดูกันเลยค่ะ
อืม
สวัสดีครับ ในช่วงฟุตบอลไทยวันนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนาม พี ที ที Stadium สนามเหย้าของขุนพลพลังเพลิง ปตทระยอง มาทำความรู้จักกับพวกเขาทีมดังแห่งภาคตะวันออกทีมนี้กันครับ สโมสรฟุตบอลปตทระยอง เป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพ ปัจจุบันเล่นอยู่ในไทยลีกดิวิชั่นหนึ่ง โดยฤดูกาลนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น อยู่ในอันดับที่สองของตาราง การพัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านคุณภาพของสนาม นักเตะและกองเชียร์ทำให้ปตทระยองกลายเป็นทีมสโมสรชั้นนำอีกหนึ่งทีม สนาม พี ที ที Stadium เป็นสนามที่มีการพัฒนาให้มีมาตรฐานไม่เป็นสองรองใคร สามารถจุกองเชียร์ของสาวกพลังเพลิงได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน คน
วันนี้สนามตัวอัฒจันทร์ตัวอะไรค่อนข้างจะเกือบจะเสร็จละสนามก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์สภาพสนามเราเชื่อว่าเราไม่เป็นรองใครในในประเทศไทยเลยดีกว่าอย่าว่าแต่ในไทยลีกนะ ตัวผู้เล่นวันนี้เราก็เชื่อว่าเราก็สู้เขาได้ทุกทีมนะฮะวันนี้จะขึ้นเลกที่สองในเลกที่หนึ่งเนี่ย เรามีตัวต่างชาติต้องเสริมสองคนเพราะเนื่องจากสองคนเนี่ยที่มาเราจะไม่ได้ใช้งานเลยเจ็บไปซะก่อนผู้เล่นไทยที่จะเสริมเนี่ยเราก็คงไม่ได้เสริมมาก เสริมในส่วนที่เราคิดว่าขาดแคลนแล้วมาเป็นสแปร์ไปเฉยๆนะฮะ เป้าหมายเราก็คงต้องหนึ่งในสาม มันไม่มีทางหลีกเลี่ยงเป็นไฟบังคับที่ที่ต้องไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้นะครับ
การที่ปตทระยองโชว์ผลงานอย่างแข็งแกร่งในบ้าน โดยสถิติไม่เคยแพ้ใคร และไม่เสียประตูให้ใครในการลงสนามเป็นเจ้าบ้าน เป็นผลงานอันโดดเด่นของนพพรเอกสาตรา หัวหน้าผู้ฝึกสอน ผู้ที่จะพาทัพพลังเพลิงทะยานสู่ไทยพรีเมียร์ลีก
ต้องบอกว่าปีนี้ขับเคี่ยวกันหลายทีมนะครับ ที่จะลุ้นสามทีมขึ้นไปเล่นโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า สำหรับความแข็งแกร่งในทีมเนี่ยที่เรามองอยู่นะครับ ตอนนี้คือการสร้างทีมสปิริตนะครับ แล้วก็การทำงานโดย เน้นเน้นในเรื่องของ ระบบเป็นหลัก ไม่ใช่เน้นเรื่องตัวบุคคลเป็นหลัก จุดเด่นของปตท.ก็คือการบริหารจัดการที่เป็นมืออาชีพนะครับ มีสนามเป็นของตัวเอง มี มีการบริหารจัดการจากสนับสนุนจากทีมงาน แล้วก็มีบริหารจัดการของแฟนบอลที่ถูกต้อง
ต้องยอมรับว่ากองเชียร์ของปตทระยองมีส่วนอย่างมากที่จะช่วยพัฒนาทีมพลังเพลิงทีมนี้ให้ก้าวไปสู่เป้าหมาย
แฟนคลับเราว่าเป็นแฟนคลับที่ดีที่สุดแฟนคลับเราไม่สร้างปัญหาสังเกตว่าเราจะไม่มีปัญหาอะไรเลยเรื่องเฟี้ยงของไม่มีเรามีการพูดคุยกันตลอดเวลาถ้าทำทีมฟุตบอลนี่เราไม่ได้ทำเพราะธุรกิจไม่ได้ทำเพราะการเมืองไม่ได้ทำอะไรแต่เราทำเป็น ซี เอส อาร์ ที่คืนกำไรให้กับสังคมชุมชนระยองเราพยายามสร้างว่านี่มันคือของระยองระยองเขาคงต้องได้ประโยชน์จากเรา
Supporter ของปตท.ระยองปีนี้ต้องบอกว่า ก้าวกระโดดก้าวกระโดดจากสองปีที่แล้วเพราะว่าหนึ่งเขามีการบริหารจัดการแฟนบอลแล้วก็มีส่วนร่วมกับทีมบริหารกับสโมสรแล้วก็มีนโยบายชัดเจนไปในทางเดียวกับสโมสร ต้องบอกว่าตอนนี้ยอดยอดคนดูแล้วก็แฟนบอลซึ่งมีความจงรักภักดีของกับสโมสรเราเนี่ยเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะคนระยอง และบางทีคนต่างถิ่นก็มาเชียร์
เอ่อเป็นทีมที่เขามีการลงทุนแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนที่จะไปไทยลีกก็รูปแบบการเชียร์เราก็จะเน้นสนุกสนานเป็นหลักอะครับสนุกสนานแล้วให้กำลังใจนักเตะเป็นหลัก แล้วก็เน้นเรื่องมิตรภาพก็จบ เก้าสิบ นาทีคือจบครับผมทุกอย่างจบมิตรภาพมามาเหนือใจชนะอยู่แล้วครับ
สโมสรฟุตบอลในประเทศต่างพัฒนาและปรับปรุงทีมนะครับเพื่อให้มีมาตรฐานและเป็นมืออาชีพมากขึ้นเพื่อคนไทยจะได้ดูฟุตบอลดีๆกันนะครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนค่ะ ให้มาร่วมกันเชียร์ทีมปตทระยองของเราค่ะ ที่สนาม พี ที ที สเตเดียมมาบข่าจังหวัดระยอง มาเชียร์กันเยอะๆนะคะ